บายดีพอสิเนาสบายดีเอฟซีสิกูสิก่นเด้อสมองสิกอนเนาะมื้อนี้ออยู่บ้านนีแ่คือเกาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เพิ่นเฮาอันนั้นแม่นาิสิมาแกงเห็ดปวกเนาะพี่น้องแกงเห็ดปวกสิพอมกินเนาะแกงส้มนี่ะสิพาอยออกปาดอกนี้ใหญ่พี่น้อง เขาเพีพ้นไปนะแกงเห็ปดปัวกสียบกินกัน <c oughs> ตอนพี่นนอกราะว่ามันมุกเปื่อยด้เห็ดอันนี้นกันมันนะแต่เบาหวานเลยไม่ละแกงอันนี้ตัวบมว่วานอันนี้เปนพี่งน,นี่อันนี้ตัวห่าร่ามือสาวนี่นะ พอได้ไพี่น้องั้นสิเอาสามพกแกง่ทำพกแกงครับหนึ่งน่าจะแกงสเตชด่วนๆน้องพี่น้องเพราะว่าบูมี่ปลาอีดา้ไปใช้หนุมาสบายดีปลาดุก่อนสบายดีปลาดุกไหมเห็นบอสนี่เห็นว่าไม่ใช่ลิปอยู่สบายดีปลาดุกไหม สบายดีปูมานั่งสบายดีง่ามไมไหวจะเฝาไปใจเดี๋ยวนี้อันนี้ว่าสบายดีปลาลูกก่อนเถอะดิสบายดีปลาลูกไม่ไหวเบอร์ปลาลูกเดีนยนพี่นี้พี่มีนานั่นมีแต่คนผมจักขวะเมื่อ้ยใครเนี่ยจะกินแกงเย็ดนี่ยหใครโอ้ใครจะกินแกงจะขี่ดุเด้อ แกงแต่อยู่ในนี่นหละพี่โตจะแกงแต่ตัวนี้เนาะตัวนี้เขาเนาะนาจีเอาไว้เนาะ โอนลับซสซจปิดกมาถึงแล้วพอ่คเปิดให้ปากันดิ่หนกเย่ออ้ยเิดกูมาเ่ว่คเด็ยไปเกงไปยตรงปาดน้อยได้เพราะว่าวาไปเกมแต่จะหยุดเบรกมาเอเปิดใครไม่ยุ่งไ

ง่ายๆเนาะกาจิไซไลยบัดแเกงเลยเดียวกับลายับาจามันหยบยังนอนมั้ก็ยอนยบเนาะปิดฟ้าไปเดียว้าข้าวกจใส่เป็นขาอิตูเนาะใส่าอิตูหรือากน้อิตูยังแฉียอาขามันอยบป้พี่น้องจะมาเบิรงอีกทีนึงนะพี่เจสิดนเนาะดชุกแล้วล่ะนี่อ้ห้จนบกเทบเลยนะบอนะใส่ผิดนยเน เจ๊ไฟอีตูพี่เนาะเจ่ได้ไดายว่าไฟอีตูมันดายเจ่ได้ไดายเป็นแรงหอมเนาะอ,อืมหอมกินหอม,อ,ม,อ,ม,อ,มออกมาด่ะพี่น้องนี่พ่อแล้าสิปบปงกับผิวเขาละเพลินตึงๆตะลุนะนนะ่นแล้วสิบปงเนาะนี่ตาไปกินเออนาะอือตาตาแบบเออนั่นนั่นหืมต้องเออ หัวกันอะรเรื่องแบับอะไรนีคือหมอมันหัวจักวัดซองไดบเ่ยอืมจักซองถัวอ้ปวดนั่นเลยกินว่ะพี่น้องเกลียงดปวดตบอร์แล้วตองบมเสียบบวมบอกมนบัตเนี้ยมันอึดในการาคาแพงุดชุดพี่น้องห็ดปวดค่ะแพงามู ของไปอีกตูเดี๋ยวมันหอ่อไปเดี๋ยวเราออกไปกินกันเลยนะเตรียมมอนกินอย่เนออกกูน่าวะแต่ว่าบนะ่มักฉมปไนะแหงเพื่อแหงชมนะขอยมกอักมซิบปะ แกงจะเฮ็ดเดินและฮะสบายดีเด anyway ้อพ uh uh ี่น้องนั่นัอหน้าราสิทาน้ำม่เบยดตจุกจนกับมื้ออ่นก็ทากินข้าวเพื่อนฉันนะเล่มื่อตอนใดเล่ไปทากินข้าวก็ได้หมดาม่กินข้าวละน้ำเคียงเนไอนี่ผู้พี่นอแ มบ้านนะเนาะยังเห็ดเต,ตอน,น,นชวยบมีกิอบีอมาบ่รงกัเอียงฮึแป๊บนึงขอถ้เ <c oughs> ขาตงลองเพ่อเกินเอยู่ใช่ปึ

กินข้าวเพล็ดแล้วก็สิได้เตรียมตัวเมื่อแล้วเพราะว่าไอรอนกับม่เต็มเส้นแล้วพี่น้องเพราะว่านี่กับประมาณสี่หมู่ยเกือบหาหมูละอีเมลกฤชเอาเห็ดเมื่อไปกินอยู่เพื่อน้องพี่น้องเห็ดปวกที่ข้างหลังแต่สาวมพูละจากการฮู้โปรเลตจะสิไปดเยอะไรเนี่ยนี่ มาที่เกาะคอยเนตกมาที่พี่น้องฮ่ <c oughs> าฮแกมาแต่สนะ่นอพี่น้องเมนงังคิงมาแต่สาวนะมาถา่าแล้วกันนี่นี่พ,กพนะักเพาะนาะพี่น้องอือแต่เนีอันนี้พักโบกนะแล้วก็พักที่เมนงังคิงเก็บมนังสาวนี่บอกบวบอกเบียบเก็บมือไหใส่ออมมาเดี๋ยวม,มาแบ่งเอา,าหวทอนะท อยู่บ้านอยู่บ้านมไม่เด็นชอบเจรอั้นต้นหนึ่งได้าช่ไหมขั้น้ามั้นต้นอะไรนี่เด้งนี่ต้นอ้านี่้วนขั้น้นอะไอานี่ักกันี่คอยใส่ท่งเนอาวเหรอไปเยไปน่งึงยังตนึงเอาๆไเ ว่าันนี่มีกัพอเแบ่งเาเม่อห้อหันน่นะพอว่ายงาแรเสียเอาพักก่อยพ่อเลยแม่อ้าไปันกระไดเลหันแข้งแม่แหมดละจแหอัวยากเอาไปใช้มันสีแดงหมดละนี่นี่เอาตัวเอาเลยิเ ดาเมื่อไห่ล่ะ้ินมันเ็นูเพี่เป็นวัดนี่เอ้ยดากระด้เฮ็ดปวก่อนบล่ะฮะได้เฮ็ดปววคือกันนกินหนมันก็แช่บ่ทนั้นแต่่ะแม่เห็นแบเอาใส่โอยไหไปเาไกคนี้แม่นบ่เนี่ไก่เข็มไก่เข็มยิ่เพื่อเดียวกับเพื่ออันนี้เอือยค่ะกรมมะ สิมืออันด้ดยคเนี่ยนะเนาะสาละอักผ่อนได้ไแห้นี้ไปลาปะบาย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 บอกอับเไปบอกใหญ่ไปบอกอาชุ่ยายบายได้เฮ็ดปวกันสิมืออ่นมา้กินว่ว่าอย่าพี่อย่าเอออย่าซีดได้ที่เ้ย เห็ดปลวกสีมุนโชอไกันเมื่อตกเอไ้ามีแต่เนี่ยอาหวานไปานเมื่อกันเด้อบายบายกันบ๊ายบายเมื่อแกงใส่เห็ดปลวกบ๊ยแกงเราไม่อบหรอกชอะไอกรบานบ่บ๊บ๊วยกรสิแกงใส่ใจไอกงีคเดียวไปไปแกงกินกัอทิ้งงานไป แตยาสีเอาลงเนี่นันตี้มันสิเต็งเหตพักมีสีชมพอจ้ะป้าอีงมองป้า้อียงามเสียบมนอืมน้อมาเอามันน่าเสียบน้อเยอะสีแกนทับอาจจะมดอะไรมันเกิดขึ้นกันเหอเฮเอาโลดไปขาวมื่อทำละเอ้ะม ตายเมื่อเมื <TR> <number> oh, ่อป้าทุ่งเด็กหน่อยอาบน้ำเสียพี่น้องเป็นตะมวนเนาะน้ำขึ้นเนี่ยในได้ยังอาบน้ำเสียฮะอาบน้ำเสียไปย่างม่าไปย่างน้ำผ่งเปินอาบน้ำเสียเนาะพี่น้องโอ้ตะเวียนกัน ไก Dante, ่ละไก่จะตกผู้ล่ะมาแ да ตกจะเสาร์กับน้องลุงพิงอีดาเอาเอาเอาชงไปอันนี้ไปยังไหมไม่อยากถ่ายหูอุบโตเฮ้ยลูกสาวจะอยากถ่ายหูอุบนะไปแล้วก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงซัมนี่เด้อเพื่อพี่น้องขอบใจขอบคุณที่ติดเข้ามาติดตามมาส้มเด้อเดี๋ยวพอกัน คลิปหนาเด้อพนพี่น้องสบายดีดดดถ่ายดูผ่านบุกเช้าพนเนี่ย